คิดอยู่ทุกวันนะคิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกวันที่เราใกล้กันอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง KingSauce Legends ทุกช่องทางครับเอามาครับผมมาเปิดในห้องเลย Let's go 9384 ครับ ไปแจกให้ซอสแบกไม่เคยเล่นเกมแนว RV เฮ้ย มาไวเกินดูหลับตาทีเดียวกระพริบตาทีเดียวคนเข้ามาปึ๊บมันทะลุเข้ามาเต็มเลย <laughs> อ๋อ นี่กันเลย KONGMING ยิงมง ขอแบบยิงแบบไหลๆกันเลยเกมนี้ ขอแบบว่าตูมตามฮาราเซ่แต่ถามว่ามันยากขนาดนั้นไหมแบบว่าถ้าคนเล่น RV มาจะเล่นเกมนี้ไม่ได้ไหมคำตอบคือเล่นไม่ได้ครับเอ้ยหลอกคำตอบคือเล่นได้ครับ <laughs> เล่นได้ครับ เล่นแรงอ่ะจริงๆเล่นแรงอ่ะไม่ต้องคิดมากครับชิวๆ แต่ถ้าเล่นแข่งอันนี้ค่อยคิดมาก เฮ้ยที่เคจะมาไทยตอนไหนครับยังไม่ทราบเลยครับเดี๋ยวรอพี่เป็น GM ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะบอกนะ ออกของตามจีนเลยดีไหมก็ได้อยู่ครับแต่บางอย่างก็ปรับเปลี่ยนอ่ะไม่ได้เล่นบิวจีน บิวที่แบบชอบอ่ะแบบชอบอ่ะถ้าเกิดว่าเราชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเรา เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอะไรอ่ะ ฮะ อะไรเนี่ย เดี๋ยว อะไรป้อมแตกแล้วเหรอ เฮ้ย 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 กูเริ่มเกมแรกก็เอากูแล้วเหรอเฮ้ยเช่าดิมา นี่ไงแตกหมดเป็นไงอะ อะไรวะเนี่ย
An enemy has been slain.
<laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้น้องจะมาใช้แผนอย่างเงี้ยกับพี่อ่ะน้องดูชื่อหน่อยว่าพี่ชื่ออะไรสิวะ
ข้าคือผู้แบกรับ ความฝันของเขาและของเจ้าพวกนั้น เพราะงั้นจะมาแพ้ใครตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยเว้ย
เกือบแตก อะไรวะเนี่ย กองทัพคอมบี้เหรอ ป้อมแตกได้ไง กำลังคุยกับคนดูเลยหันมาทีปุ๊บเอาป้อมแหกแล้วอะไรวะเนี่ยแล้วมันแหกมาแล้วไปต่อเฮ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มจะเล่นแบบนี้ไม่ได้ไอ้หนุ่ม โอ้โห ไอ้หนุ่มตบเด็กมาเยอะเหรอ ไอ้หนุ่มตบเด็กมาเยอะเหรอไอ้หนุ่มตบเด็กมาเยอะเหรอ ตบเด็กจนเจอตัว ตบเด็กจนเคยตัวตบเด็กจนเคยชินนะเราอ่ะ ไล่มัน ฆ่าพวกมันให้ตายให้หมด แต่ป้อมด้านในเนี่ยเจ้าไม่มีทางพังทลายได้หรอกจงจำไว้ว่าเทพเจ้าเขาไม่ทำกันแต่มันยังทำอีกมันยังเอาอีกมันกำลังจะ success เท็กซัสเท็กซัส ไอ้น้องมาไล่มันเอาไฟมาโซนมันบอกโลดูไฟบอลแองเจิล บ้านเราแตกแล้ว แล้วบ้านเราก็กำลังจะแตกอยากจะกลับไป มันทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
Slain an enemy. Retreat.
ริที่ ว้า ไม่เอานะเกรงใจอย่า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 บรึไอเพียงอุ้ยมันการให้ นี่ไงล่ะ เราดีที่เรามันมีตัวแบบตัวเคลียร์ wave ดีครับเกมนี้เลือกตัวน้องๆดับตัวมาดีเพราะดูช่อง KingSauce ไงน้องๆใช่ไหมล่ะ เพราะน้องๆดูช่อง KingSauce เนี่ยครับต้องเลยได้คนสอนดี เย้ย อันนี้คิดอยู่ทุกวันนะคิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกวันที่เราใกล้กัน
Ally has been slain. Triple kill. Quadra kill.
ไงไม่ไปดันเนี่ยน้อง ไม่ไปกันนายลาน้อง ยัดหน้า คำสมิดาโบโรโอโตเกชิมาโช วอร์โคซุนวอโชวอโช เว เวเพียงเปรี้ยวแล้วพวกมึงอะกดแบบเยอะๆนะขอเจอแบบสัก10 เกมครับดันแบบเนี้ยขอเจอสัก10 เกมครับดันแบบเนี้ย MVP ง่ายด้วยไม่มีของกันไปอะดิได้ป้อมได้ป้อมเหรอ เฮ้ย นี่ไงล่ะ ใครสั่งใครซ่อนให้โดดเข้ามาใครสั่งใครซ่อนให้โดดเข้ามา
I envy the carefree life of the fool.
เพื่อลงมาแต่งนะ นี่ไงล่ะท้าทายยังไงล่ะมันท้าทายได้พวกเนี้ยมันจะเป็นคนดันอีกแล้ว เฮ้ย เอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ย มาดิ มาดิ มาดิ
Enemy has been slain.
มาดิไอหุ่นกระป๋องไอหุ่นกระป๋อง แกไม่รอดแน่ เย้ยเพียง ไอ้นี่ มันยังมีเป้าหมายว่ะทุกคน เป้าหมายมีไว้พุ่งโชนอ่ะ เกม Honor King ครับด็อกเตอร์ดูตัวละครของเขานะครับคือเขาดันได้เร็วมากนะสำหรับ comp นี้เพราะว่าเขามีริวชานนะเอาริวชานมาปิดป้อมนะครับแล้วก็เอาเมโลดี้มาดันแล้วก็มีฟีนิกซ์ นะครับแล้วก็หรือว่าแฟงนั่นแหละนะครับรูแบน number 7นะครับยิงรัวๆดันได้เร็วอยู่แล้วแล้วก็ลีซินอันนี้กะมาเล่นล่างแดงแล้วก็ไล่ตี turret รัวๆหรือเปล่าไม่รู้แต่ item ที่ออกมาเหมือนแบบแปลกๆของเราเนี่ยต้องบอกว่าของเราถ้าเลือกตัวดีด้วยอันนี้ เลือกตัวดีด้วยคือแบบมาเป็นแบบไทยี่นั่นถ้าเรียกอย่างงี้ง่ายๆเป็น RV ก็เป็นอารัมมีตัวไฟมาด้วยมาช่วยเคลียร์ wave นะครับก็ดีด้วยแล้วก็มีมาเคอร์นะครับในการที่จะเล่นใน fight หรือล้ำได้ดีเพราะว่าของเขาเนี่ยเน้นเป็นกรุ๊ป ส่วนล้อเลี้ยวนี่ก็ อันนี้ก็เลือกมาเพราะอยากเล่นแหละนะครับ เพราะว่าเลนมันทับกัน เนาะประมาณนี้แต่ว่าจริงๆก็สู้ลีซินได้อยู่นะครับ ถ้าพูดถึงการยืนเล่น ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับไฮไลท์แรกครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับแล้วชอบกันนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดู live stream ได้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่บ่าย3 โมงเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็หากมีอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับเกม Honor of King นะครับผมไปละ